สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ World Wide with English ประจำวันพุธที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ วันนี้ดิฉันเสาวภาคย์ กัลยาณมิตร จากภาควิชาภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ หัวข้อที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องฝาแฝดนะคะ เอ่อ เชื่อว่าหลายท่านนะคะ คงเป็นแฟนคลับนะคะของน้องทีแล้วก็น้องพีนะคะ รวมทั้งตัวผู้จัดเองนะคะ ก็เอ่อเรียกว่าติดตามนะคะ ดูวิดีโอน้องพีน้องทีนี้ทุกวันเลยนะคะ เพราะว่ามีความน่ารักน่าเอ็นดูอย่างยิ่งนะคะ น้องทีและน้องพีเป็นลูกฝาแฝดนะคะ ของคุณบีมกวี แล้วก็คุณออยอติพรนะคะ ตันจรารักษ์นะคะ ก็ช่างพูดช่างเจรจานะคะ เอ่อ น่ารักไร้เดียงสาจริงๆนะคะ ก็ดูแล้วก็นำความสุขความเพลิดเพลินใจนะคะ ก็แอบเชียร์แอบให้กำลังใจนะคะ ให้ เอ่อ น้องทีและน้องพีนะคะ เติบโตขึ้นมาก็เป็นที่รักของทุกๆคนไปยาวนานนะคะ เรื่องเหล่านี้ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้ผู้จัดอยากจะมานำเสนอเกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ที่น่าสนใจเกี่ยวกับฝาแฝดนะคะ เอ่อ ส่วนใหญ่เวลาเราพูดถึงฝาแฝดเราก็มักจะนึกถึงสองคนใช่ไหมคะ ฝาแฝด แต่จริงๆแล้วเนี่ยแฝดที่มากกว่าสองคนเนี่ยมันก็มีมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีคำศัพท์เนี่ยหลายคำนะคะ ที่เอ่อพูดถึงจำนวนฝาแฝดเนี่ยนะคะ ทีนี้ก่อนที่จะเข้าสู่ เอ่อ คำเรียกฝาแฝด สอง แฝดสาม แฝดสี่ อะไรพวกนี้นะคะ ก็มาดูคำที่เกี่ยวข้องก่อนนะคะ เอ่อ เริ่มคำ คำแรกกันเลยนะคะ ก็คือคำว่า multiple pregnancy นะคะ multiple pregnancy นะคะ ปกติ multiple เนี่ยเราจะเคยเจออย่างเช่น เอ่อ สอบข้อสอบ multiple choices อะไรเงี้ยนะคะ ก็คือเป็นข้อสอบปรนัยมีตัวเลือกหลายข้อนะคะ เอ่อ เพราะว่า multiple เนี่ยก็แปลว่าหลายหลากหลายนะคะ เอ่อ pregnancy เนี่ย อืม เป็นคำนามอะนะคะ ก็หมายถึงการตั้งครรภ์นะคะ เพราะฉะนั้น multiple pregnancy ก็หมายถึง เอ่อ การตั้งครรภ์ฝาแฝดหรือการตั้งครรภ์ลูกแฝดนั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคนะคะ In one multiple pregnancy, the mother gives birth to two or more babies นะคะ ตรงนี้ก็ให้ความหมายว่า เอ่อ ในการตั้งครรภ์ลูกแฝดนะคะ ก็หมายความว่าคุณแม่เนี่ยให้กำเนิดนะคะ ทารกนะคะ สองคนหรือมากกว่าสองคนนะคะ ต่อไปนะคะคือคำว่า multiple birth นะคะ multiple birth นะคะ เอ่อ B I R T H นะคะ birth ตรงนี้ก็หมายถึงการให้กำเนิดนะคะ คือคลอดบุตรออกมานะคะ เพราะฉะนั้น multiple birth ตรงนี้นะคะ ก็ให้ความหมายว่าการให้กำเนิดหรือการคลอดบุตรฝาแฝดนะคะ ดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ Multiple births in humans are exceptionally rare นะคะ ตรงนี้ก็มีความหมายว่าการให้กำเนิดฝาแฝดนะคะ ในมนุษย์เราเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากมากๆนะคะ ซึ่งสมัยก่อนนะคะเอ่อเรียกว่านานๆทีนะคะจะได้ยินว่าลูกบ้านนู้นบ้านนี้มีแฝดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าการถือกำเนิดของแฝดสมัยก่อนก็ยังไม่ได้มีเทคโนโลยีทางการแพทย์เข้ามาช่วยนะคะ เป็นการเรียกว่าอะไรตั้งครรภ์แฝดโดยธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดขึ้นก็ยากนะคะ ทีนี้คำถัดมานะคะก็คือคำว่า single birth นะคะ single birth นะคะเอ่อ single เอ่อก็หมายถึงเดี่ยวหรือหนึ่งนะคะ เอามาใช้คู่กับ birth แบบนี้ก็คือการให้กำเนิดบุตรที่ไม่ใช่ฝาแฝดนะก็คือสิ่งที่เราพบเห็นโดยทั่วไปนะคะ Uh, in humans, single births are more common than multiple births นะคะในมนุษย์เราเนี่ยการให้กำเนิดบุตรที่ไม่ใช่ฝาแฝดก็คือคลอดลูกเป็นบุตรคนเดียวนะคะ เป็นสิ่งที่เป็นปกติมากกว่าการให้กำเนิดฝาแฝดนะคะ ถัดมาค่ะนะคะ เราคงจะเคยได้ยินนะคะ โอ้แฝดสองคนนี่หน้าตาเหมือนกันแยกไม่ออกนะคะ ก็เอ่ออาจจะเป็นเพราะว่านะคะเขาเกิดจากไข่ใบเดียวกันนะคะ ทีนี้ศัพท์นะคะที่เกี่ยวข้องนะคะก็คือคำว่า identical นะคะ identical เนี่ยก็คือเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ identical fetuses นะคะ fetus แล้วก็เติม es นะคะ F E T U S E S นะคะ fetus ก็คือตัวอ่อนนะคะเอ่อเพราะฉะนั้น identical fetuses ก็หมายถึงตัวอ่อนในครรภ์มารดานะคะ ที่เกิดจากไข่ใบเดียวกันนะคะ ถ้าคลอดออกมาเป็นแฝดสองนะคะ ก็จะเรียกแฝดสองนั้นน่ะนะคะว่า identical twins นะคะเอ่อเป็นฝาแฝดแท้นะคะ เกิดจากไข่ใบเดียวกันนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคสักนิดนึงนะคะ A multiple pregnancy may be the result of the fertilization of a single egg that then splits to create identical fetuses นะคะ ก็หมายความว่าการตั้งครรภ์ฝาแฝดนะคะ อาจจะเป็นผลมาจากนะคะ fertilization ตรงนี้หมายถึงการปฏิสนธินะคะ การปฏิสนธิของไข่ใบเดียวนะคะ a single egg นะคะ และแบ่งตัวเป็นตัวอ่อนนะคะ มากกว่าหนึ่งตัวอ่อนนะคะ splits ก็คือแบ่งตัวนะคะ ทีนี้เรามีเอ่อ identical twins ใช่ไหมคะ ฝาแฝดสองนะคะ ที่เป็นแฝดแท้นะคะ เกิดจากไข่ใบเดียวกัน ก็แน่นอนก็จะมีแฝดที่เกิดจากไข่คนละใบนะคะ ที่เกิดจากไข่คนละใบนะคะ แล้วก็อสุจิคนละตัวเนี่ย ก็จะใช้คำว่า non identical นะคะ non ที่แปลว่าไม่นะคะ non identical นะคะ หรือจะใช้ว่า fraternal นะคะ fraternal F R A T E R N A L นะคะเอ่อปกติ fraternal เนี่ยเราจะเจอในศัพท์ทั่วไปที่แปลว่าเป็นพี่เป็นน้องนะคะ ส่วนใหญ่มักจะใช้หมายถึงเอ่อ brothers นะคะ พี่ชายน้องชายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเกิดพร้อมกันเฉยๆนะคะ แต่ว่าเกิดจากไข่คนละใบนะคะ So uh, a multiple pregnancy may be the result of the fertilization of multiple eggs that create fraternal or non-identical fetuses นะคะ ก็ให้ความหมายว่าการตั้งครรภ์ฝาแฝดนะคะอาจจะเป็นผลมาจาก fertilization อย่างที่ได้กล่าวไป การปฏิสนธินะคะของไข่หลายใบนะคะ multiple eggs นะคะ ซึ่งนำไปสู่นะคะตัวอ่อนมากกว่า หนึ่ง ตัวนะคะ แล้วก็เป็นตัวอ่อนที่มาจากไข่คนละใบนะคะ ทีนี้ถ้าคลอดเป็นแฝดสองนะคะ ก็จะได้ฝาแฝดเทียมนะคะ ที่เรียกว่า fraternal twins นะคะ หรือว่า non-identical twins นั่นเองนะคะ ถัดมานะคะ เมื่อกี้ได้ลองพูดคำว่า twins twins ไปแล้วนะคะ ก็มาทำความรู้จักคำนี้นะคะเอ่ออย่างน้อง P และน้อง T นะคะ ก็เป็น twins นะคะ เพราะฉะนั้น twins เนี่ยหมายถึงแฝดสองนะคะ เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษก็จะใช้คำศัพท์ที่พูดถึงฝาแฝดเนี่ยหลายคำนะคะ ตามจำนวนของทารกที่เกิดนะคะ ในในการคลอดบุตรครั้งเดียวกันนะคะจะไม่เหมือนภาษาไทยนะคะ เราไม่ว่าจะแฝดเท่าไหร่เราก็เรียกแฝดนะคะ เราอาจจะเติมเข้าไปแฝดหนึ่งแฝดสองแฝดสามแฝดหนึ่งไม่มีโทษนะคะ แฝดสองแฝดสามแฝดแฝดสี่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะ twin เนี่ยใช้หมายถึงแฝดสองนะคะคำว่า twin เนี่ยให้ท่านนึกถึงคำว่า twi นะคะ twi เนี่ยหมายถึง double นะคะ ที่แปลว่าสองนั่นเองนะคะ ก็มีรากศัพท์นะคะ มาจากคำว่า duo นะคะ หรือ two นั่นเองนะคะการใช้งานนะคะ ก็ใช้เหมือนคำนามทั่วไปเลยนะคะ เป็น เป็นเอกพจน์ก็หมายถึงว่าหนึ่งในแฝดสองนะคะ ถ้าใช้เป็นรูปพหูพจน์ก็หมายถึงว่าแฝดทั้งสองคนนะคะ มาดูตัวอย่างค่ะ Sarah is a twin นะคะ Sarah is a twin นะคะ ตรงนี้ก็ให้ความหมายว่า ซาร่าเป็นเป็นฝาแฝดนะคะ เราพูดถึงคนเดียวอะค่ะ เราก็ใช้ว่า a twin นะคะ แต่ถ้าเราพูดถึงทั้งสองคนนะคะ Sarah and Samantha are twins นะคะ ก็ให้ความหมายว่าซาร่าและ Samantha เนี่ยเป็นฝาแฝดกันนะคะ หรือจะบรรยายว่านะคะซาร่าเป็นพี่น้องฝาแฝดของ Samantha นะคะ ก็ใช้ว่า Sarah is Samantha's twin sister อย่างนี้ได้นะคะ หรือกรณีอย่างน้องพีน้องทีนะคะ น้องทีเป็นแฝดพี่ใช่ไหมคะ ส่วนน้องพีเป็นแฝดน้องนะคะ ก็บรรยายได้ว่า T is an older twin นะคะ น้องทีเป็นแฝดพี่นะคะ and P is a younger one นะคะ หรือ a younger twin นะคะ ก็น้องพีเป็นแฝดน้องนะคะ อันนี้แฝดสองนะคะ ทีนี้แฝดสามมีไหมก็มีนะคะ ที่เราเคยติดตามข่าวนะคะอาจจะทั้งในประเทศและนอกประเทศนะคะแฝดสามเนี่ยเราใช้คำว่า triplet นะคะ triplet นะคะ T R I P L E T นะคะตรง T R I เนี่ยให้นั่นท่านนึกถึงคำว่าไตรก็ได้ค่ะนะคะภาษาอังกฤษก็มี tri ใช่ไหมคะ อย่างเช่น triangle นะคะสามมุม สามเหลี่ยมสามมุมนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ Jane, Jill and Jenny are triplets นะคะ Jane, Jill and Jenny are triplets ก็หมายถึงว่า Jane, Jill และ Jenny เนี่ยเป็นฝาแฝดสามนะคะ ทีนี้ถ้าจะเลือกพูดถึงคนเดียวก็พูดได้นะคะ เหมือนเหมือนการใช้ a twin นะคะ Jane is a triplet นะคะ อันนี้ก็ให้ความหมายว่า Jane เนี่ยเป็นหนึ่งในแฝดสามนะคะ ทีนี้แฝดสี่นะคะ แฝดสี่จะใช้คำว่า quadruplet นะคะ quadruplet นะคะ Q U A D R U P L E T นะคะ quadruplet เนี่ยนะคะก็มาจากรากศัพท์ quad นะคะ quad ตรงนี้หมายถึงสี่นะคะการใช้งานเนี่ยไม่แตกต่างจาก twin แล้วก็ triplet นะคะยกตัวอย่างค่ะ Jane, Jill, Julie and Jenny are quadruplets นะคะ อันนี้เราก็พูดถึงว่า Jane, Jill, Julie และ Jenny เนี่ยเป็นฝาแฝดสี่นะคะ ถ้าเราเลือกพูดถึงคนเดียวนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น Jane is a quadruplet นะคะ Jane is a quadruplet นะคะ Jane เป็นหนึ่งในฝาแฝดสี่นะคะ ทีนี้ถ้าเราจะบรรยายว่าคนไหน แก่สุดหรือว่าอ่อนสุดนะคะ ท่านก็ใช้ oldest นะคะกับ youngest เข้ามาได้ค่ะนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Jane is my youngest quadruplet sister นะคะ Jane is my youngest quadruplet sister นะคะ ตรงนี้ก็คือว่า Jane เนี่ยเป็นน้องสุดท้องนะคะในบรรดาแฝดสี่นะคะ ทีนี้มาดูจำนวนฝาแฝดอื่นๆกันบ้างนะคะ การที่มีคำศัพท์แสดงว่ามันเป็นเหตุการณ์จริงนะคะ ในประวัติก็มีคนเคยให้กำเนิดนะคะ แฝดห้านะคะ แฝดหก แฝดเจ็ด แฝดแปดนะคะ จนถึงแฝดเก้านะคะ เท่าที่เช็คดูเนี่ยนะคะ เกิดขึ้นจริงนะคะ ในสมัยอดีตนะคะ ถ้าแฝดห้านะคะ ให้นึกถึงคำว่า quint นะคะ ก็จะได้คำว่า quintuplet นะคะ quintuplet นะคะ หรือท่านจะอ่านว่า quintuplet ก็ได้นะคะ quintuplet นะคะ ก็ quintuplet นี่จะเป็นสำเนียงแบบอเมริกันนะคะ ส่วน quintuplet ก็ก็จะเป็นสำเนียงแบบอังกฤษนะคะ เอ่อ เรียก ย่อๆสั้นๆว่า quin นะคะ quin นะคะ Q U I N นะคะ quin ตรงนี้เป็นรากศัพท์มา มี มีรากศัพท์มาจากภาษาละตินนะคะ quintus นะคะ ที่แปลว่าห้านะคะ ทีนี้แฝดหกบ้างนะคะ แฝดหกให้นึกถึงคำว่า sex นะคะ sex นะคะ เอ่อ sex ตรงนี้นี่ให้ความหมายหมายถึงหกนะคะ เพราะว่ามาจากภาษาละตินนะคะ sex sextus นะคะ ที่แปลว่าลำดับที่หกนะคะ เอ่อ แฝดหกเราใช้ว่านะคะ sextuplet นะคะ หรือจะออกเสียงว่า sextuplet ก็ได้นะคะ ถ้า sextuplet ก็เป็นแบบอังกฤษค่ะ ส่วน sextuplet ก็จะเป็นแบบอเมริกันนะคะ ตรงนี้หมายถึงแฝดหกค่ะนะคะ เอ่อ ส่วนแฝดเจ็ดนะคะ แฝดเจ็ด แฝดเจ็ดเนี่ยให้นึกถึงคำว่า sept นะคะ ซึ่งสะกดว่า เอ่อ โทษนะคะ sept นะคะ S E P T นะคะ sept นะคะ เอ่อ ให้นึกถึง September นะคะ ก็ได้นะคะ septet ก็ได้นะคะ เอ่อ septuplet S E P T U P L E T นะคะ อันนี้ก็หมายถึงแฝดเจ็ดนะคะ เอ่อ รากศัพท์มาจากภาษาลาตินนะคะ sept septem นะคะ septem ก็หมายความว่าเจ็ดนั่นเองนะคะ เอ่อ ยกตัวอย่างนะ ถ้าเราเกี่ยวโยงไปถึงเดือน เอ่อ September เดือนกันยายนนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้เรานับเป็นเดือนที่เก้านะคะ แต่ว่าถ้าในสมัยโบราณนะคะ สมัยโรมันเนี่ย เอ่อ คำว่า เอ่อ September เนี่ยหมายถึงเดือนที่เจ็ดนะคะ แล้วก็ เอ่อ มีการปรับเปลี่ยนปฏิทินนะคะ จน เอ่อ เรียกว่าเลื่อนมาเป็นเดือนที่เก้านะคะ แต่ว่าชื่อเนี่ยยัง ยังมีความหมายว่าเป็นเจ็ดอยู่นะคะ ก็ออกนอกเรื่องนิดนึงนะคะ จะได้เห็นว่า เอ่อ ถ้าท่านเห็น S E P T เนี่ยก็คือเจ็ดนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ มีคนเคยให้กำเนิดแฝดแปดนะคะ แฝดแปดนะคะ เอ่อ ให้นึกถึงคำว่า oct นะคะ octo octa นะคะ oct นะคะ O C T นะคะ เพราะฉะนั้นแฝดแปดเนี่ยก็คือ O C T U P L E T นะคะ เอ่อ ก็อ่านว่า octuplet นะคะ octuplet นะคะ อันนี้ก็มาจากละตินอีกเหมือนกันนะคะ ก็คือเอ่อคำว่า octo นะคะ แปลว่า เอ่อ eight นะคะ แปลว่าแปดนั่นเองนะคะ อันนี้ก็นึกถึงคำว่า เอ่อ October นะคะ เดือนตุลาคมนะคะ ปัจจุบันเป็นเดือน เดือนสิบใช่ไหมคะ แต่ว่าในสมัยโบราณนี้เป็นเดือนที่แปดนะคะ เพราะว่า oct เนี่ยแปลว่าแปดนะคะ เอ่อ แฝดเก้ามีไหม มีนะคะ ไปค้นดูแล้ว เอ่อ มีผู้ให้กำเนิดแฝดเก้านะคะ นานมาแล้วนะคะ เอ่อ แฝดเก้านี่ใช้คำว่า nonuplet นะคะ nonuplet นะคะ สะกดว่า N O N U P L E T นะคะ เอ่อ non ตรงนี้นะคะ มาจากละตินนะคะ nonus นะคะ nonus แปลว่าเก้าค่ะนะคะ อันนี้ก็แฝดเก้านะคะ ทีนี้แฝดสิบมีไหมนะคะ ก็ อ่า อาจจะมีหรือเรา เราไม่ทราบอะนะคะ แต่ว่า เอ่อ จากที่ค้นมานี้รู้สึกมากสุดอยู่ที่แฝดเก้านะคะ แต่ว่าคำศัพท์มีรอท่าไว้นะคะ แฝดสิบนะคะ ก็คือนะคะ decuplet นะคะ decuplet นะคะ D E C dec ตรงเนี้ยแปลว่าสิบนะคะ เอ่อ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า decade นะคะ D E C A D E หมายถึงทศวรรษนะคะ ทศวรรษก็แปลว่าสิบปีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านเห็น เอ่อ คำว่า dec ตรงนี้นะคะ จริงๆเป็นหน่วยคำนะคะ เอ่อ D E C นะคะ หน่วยคำ dec ก็ให้นึกถึงเลขสิบไว้นะคะ so เอ่อ decuplet decuplet นะคะ โทษนะคะ decuplet D E C U P L E T ก็หมายถึงแฝดสิบนั่นเองนะคะ การมีฝาแฝดนี่ถือเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะคะ ในปัจจุบันนี้ก็ เอ่อ มีพวกเทคโนโลยีนะคะ ที่ เอ่อ เกี่ยวข้องกับการให้กำเนิดบุตรนะคะ โดยการที่ผสมหลอดแก้วบ้างหรือวิธีอื่นๆนะคะ ก็ทำให้เราได้เห็นฝาแฝดมากขึ้นนะคะ แต่ความน่ารักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยุคใดสมัยใดนะคะ ความน่ารักของฝาแฝดก็เป็นอมตะทีเดียวนะคะ วันนี้ก็ เอ่อ นำเรื่องนะคะ เกร็ดความรู้นะคะ เกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่พูดถึงฝาแฝดมาฝากนะคะ เผื่อท่านได้ใช้ประโยชน์จากคำศัพท์เหล่านี้นะคะ วันนี้ก็เวลาของรายการก็หมดลงแล้วค่ะนะคะ ก็หวังว่าท่านผู้ฟังจะได้ สาระความรู้แล้วก็ความเพลิดเพลินนะคะ เกี่ยวกับคำศัพท์ฝาแฝดนะคะ ในภาษาอังกฤษว่าพูดได้อย่างไรบ้างค่ะ ท่านสามารถติดตามรายการนะคะโลกกว้างกับภาษาอังกฤษนะคะ ทุกวันจันทร์และวันพุธนะคะ เวลาเช้าๆแบบนี้นะคะ หรือจะรอติดตามทาง YouTube ก็ได้นะคะ เข้า YouTube แล้วก็พิมพ์คำว่า NURADIO นะคะ แล้วก็เลือกหาโลกกว้างกับภาษาอังกฤษนะคะ ก็มีหัวข้อที่น่าสนใจหลายหัวข้อนะคะ ให้ท่านได้รับฟังกันนะคะ วันนี้ดิฉันเสาวภาคย์ กัลยาณมิตรจากภาควิชาภาษาอังกฤษ ก็ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ จะกลับมาพบกับท่านทุกวันพุธที่หนึ่งและพุธที่สามของเดือนค่ะ สวัสดีค่ะ